ผ้าไทยใส่ให้สนุกใส่ได้ทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลาพรสุบรรณวงศ์นะคะ จากคนังมัดย้อมค่ะ กลุ่มของเราได้รับลายผ้าจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมานะคะ ก็ได้นำมาประยุกต์ใช้กับงานมัดย้อม เพื่อให้วัยรุ่นและเยาวชนของเราได้ใช้ผ้าไทยมากยิ่งขึ้น ค่ะ ส่วนวิธีขั้นตอนการนำมาประยุกต์ใช้กับผ้ามัดย้อมนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเรานำผ้าผืนนะคะ มามัด ลายที่เราต้องการ แล้วก็ลงสีจะเป็นสองสีสามสีตามที่เราต้องการนะคะ ย้อมไว้ใช้เวลา แปดถึงสิบหก ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำมาซักล้างให้สะอาดนะคะ ตากแดดรีดแล้วก็นำมาสกรีนค่ะ แล้วก็เราต้องทิ้งผ้าที่สกรีนแล้วให้สีแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก็รวมประมาณ สาม วันเราถึงจะได้ผ้าลายสวยๆนี้ออกมานะคะ ค่ะ ถ้าสนใจติดต่ออยากได้ผ้ามัดย้อมลายพระราชทานนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสาม ห้าสี่เก้า สองแปดเก้าเจ็ด ค่ะ แล้วก็เพจคนังมัดย้อม หรือหน้าร้านนะคะ อยู่ที่กลุ่มที่ เลขที่ สองแปดหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลเขาชีสน อำเภอเขาชีสน จังหวัดพัทลุงค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ